เมื่อคริสเตียน4คนร่วมกันวางแผนแต่วางแผนมาไม่ตรงกันไปคนละทางเราจะทำอย่างไรกันดีก็รายละเอียดก็มีศิษยาภิบาลศิษยาภิบาลผู้อาวุโสมัคคนายกแล้วก็สมาชิกธรรมดาเนี่ย4คนร่วมกันวางแผนไปกันคนละทิศคนละทางพระคัมภีร์บอกชัดเจนจงยอมรับฟังกันและกันด้วยความเคารพในพระคริสต์ก็คือว่าให้รับฟังซึ่งกันและกันแต่ทีนี้โดยปกติแล้วในมุมของการบริหารงานคริสตจักรเนี่ยมักจะมีโครงสร้างอยู่แล้วผมไม่ทราบรายละเอียดโครงสร้างที่นี่เป็นใครนะครับสำหรับบางแห่งเนี่ยโครงสร้างก็คือว่าคณะธรรมกิจเนี่ยเป็นคนสรุปสุดท้ายแต่งั้นถ้าคณะธรรมกิจสรุปแบบนี้ในเมื่อเขาโหวตกันเอาแบบนี้แล้วเราก็คิดในใจแผนไม่ได้เรื่องเลยทำไมธรรมกิจโหวตแบบนั้นไม่เห็นเป็นไรเลยนะฮะเราก็เชื่อฟังแล้วก็ทำตามเพราะว่าเขามีสิทธิอำนาจที่พระเจ้าตั้งมาดังนั้นเมื่อเขาทำอย่างนั้นเนี่ยถ้าเขาทำแบบตามใจของตัวเองเห็นแก่ตัวเลยเดี๋ยวพระเจ้าก็จัดการเขาเองแต่ว่าให้เราเชื่อฟังสิทธิอำนาจที่ตั้งมาเพราะว่าในฮิบรูบทที่12บอกว่าไม่มีอำนาจหนึ่งอำนาจใดที่ไม่ได้มาจากพระเจ้าดังนั้นเมื่อพระเจ้าตั้งผู้นำเนี่ยให้เป็นแบบนั้นแล้วสรุปผู้นำเลือกเอาแบบเนี้ยเราก็ทำตามผู้นำก็แล้วกันปรากฏว่าถ้าผู้นำทำด้วยความเชื่อฟังพระเจ้างานก็จะเกิดผลเป็นพระพรแต่ถ้าผู้นำทำตามใจปรารถนาตัวเองเห็นแก่ตัวรักพวกพ้องของตัวเองงานอาจจะไม่เกิดผลก็ได้แต่เราผู้เชื่อฟังผู้นำเพราะเห็นแก่พระเจ้าเนี่ยเราก็จะรับพระพรดังนั้นในมุมของเรานะครับเรากำไรทุกประตูเลยนะฮะไม่ว่าเขาจะเลือกยังไงเนี่ยเราก็ให้เกียรติพระเจ้าในการเชื่อฟังคำตอบคือดูตามโครงสร้างของคริสตจักรว่าใครเป็นผู้เคาะว่าจะใช้แผน1หรือแผน2แล้วก็เชื่อฟังตามสิทธิอำนาจของโครงสร้างคริสตจักรครับเพราะว่าผมเชื่อในการเจิมตั้งของพระเจ้าที่ให้ผู้ใดมีสิทธิอำนาจในคริสตจักรแต่ละแห่ง